น หลังจากจบ quest สมีไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ ผมตัดสินใจนะจะทำ quest ของ ท่านหญิงมาสโกะต่อนะครับ นี่อยู่นี่ แต่ว่าก่อนไปเนี่ย ผมขอแวะไปเอา นี่ผ้าคาดหัวก่อนนะ ผ้าคาดหัวแห่งความร่มเย็นนั่นเองนะครับ ไปดูกันว่า มันจะเป็นอย่างไร อ้าว ตรงนี้ผมยังไม่เคยแต่งไฮกุเหรอ จริงด้วยอ่ะ เอาเลยแล้วกัน ชุดอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ลืมเปลี่ยนชุด ลำลึกถึงความเงียบสงบ ความเงียบเหรอ สัมผัสพื้นเบื้องล่าง กระซิบผ่านเมฆไม้ ความเงียบสงบก็ต้อง อะไรอ่ะ ฟ้าใสใจกระจ่าง อ้อ มีข้างบนด้วยครับ ผมชอบมันนี้ว่ะ ผมหมาย เพราะว่ามันหมายถึงแบบนั่งอยู่อะไรเงี้ย สัมผัสพื้นเบื้องล่าง ผมมองความสงบเป็นการนั่งสมาธินะครับ ทอดกายร่มเย็นใต้หมู่ดาว อ๋อ ตอนกลางคืน โยกเอนพลิ้วไหวกลางสายลม พ้นจากแสงตะวันร้อนแรง นี่ มันคือความเงียบสงบไง ก็ต้องร่มเย็นนี้ใช่ปะ ตั้งรับอย่างหนักแน่น ยิ่งเติบโตกล้าแก่ง ผมชอบคำนี้ครับ ตั้งรับอย่างหนักแน่น มาแล้ว
土に立ち、
สัมผัสพื้นเบื้องล่าง
この下闇は涼しけ
พ้นจากแสงตะวันอันร้อนแรง
いぶすな神の固めとぞなす。
ตั้งรับ อย่างหนักแน่น นี่แหละ
翁の申した通り、
แต่เท่าพูดถูกจิตวิญญาณข้าสงบ
心が静まり強くなったようだ。
กล้าแก่ง
また読んでみよう。
ข้าควร แต่งกลอนเพิ่มอีก แต่งกลอน ถ้าอ่าน ถ้าอ่านไม่ต่อก็จะเป็นแต่งกลอนเพิ่มอีกเงี้ย บ้าบอจริงเชียว โอเค ผมจะไปตรงนั้นน่ะ เนี่ย ไม่ใช่เรียวกังสิ ผมจะไปเมือง ผมจะ นี่ไง เอ้า อ๋อ หมวก หมวก หมวกก็คือ นี่ครับร่มเย็น อ่า หมวกนี้นั่นเองครับ โอเค ไหนๆเราก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยว ไปซื้อ อัปเกรดธนูแล้วก็กับดักครับ ไปเลย โอ้ มาถึงก็เจอเลยครับ ธนูอยู่นี่ กับดักอยู่นู่น โอเค ผมเอาธนูก่อนแล้วกันนะ ธนู มาแล้ว
勝る武具はございません。
ธนูยาวอ่ะ ทุกคน สองร้อย ถ้าผมไม่ค่อยได้ใช้ธนูยาวอ่ะ เออ แล้วก็เสบียงไม่ค่อยมีด้วย เอาไงดี เพิ่มก็ โอ้แต่เพิ่มระยะยิงเยอะมากเลยครับ เอาเลยแล้วกัน
天下無双の弓ですよ。
เป็นคนยังไงกันวะเนี่ย เอาอย่างนี้ผมจะมีเสบียงอัพพอมีดเหรอ ไม่น่าพอแหละ ดูแล้ว แต่ก็ต้องไปดูก่อนครับ เนี่ยมันไม่ขึ้นโชว์แล้วอ่ะ ผมว่าไม่พอแล้วครับ ผมว่าไม่พอแล้ว เฮ้ย พอว่ะ
金、材木、布を扱います。
โห ธนูระเบิด มีดขว้าง เอ้ย มีดขว้างดีกว่า อยากได้ สี่อัน เออ เอา เอา
お役に立ててください。
เย่ แล้วก็อันนี้ เอ้า ลูกธนู
恐れながら数が足りません。
โอ้โหสิบเจ็ดเลยเหรอ ไม่เป็นไร ธนูไฟตอนนี้มีอยู่สี่ครับ ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ นี่ไงธนูหนัก ก็คือ น่าจะเป็น เอ่อ ของธนูยาวครับ ธนูระเบิด โห สี่ไปสอง กระดิ่ง ประทัด ระเบิดดีกว่าไหม เนี่ย ได้แค่สองเองอะ วางธนูหนักแล้วกัน ผมมันใส่สเตลอ่ะ นะ เนี่ยได้แค่สี่ลูกเอง ขอหก เย
これほどの品はありません。
้ ไปแล้ว ภารกิจต่อเลย มันขึ้นอัปเกรดอะไรได้อีกเนี่ย วางกับดัก ทำไมอ่ะ ผมเหลืออะไรอีก ที่อัพ ที่อัพได้ กระดิ่งเหรอ กระดิ่งสี่เยอะแล้วนะ ประทัดผมก็ว่าเยอะแล้วนะ ไม่เอาดีกว่า
助かった。
thank you ไปแล้วครับทุกคน ไปทำภารกิจคนทรยศกันอีกกว่า อาจารย์อิชิกาวะครับนี่ ผู้ที่ให้ธนูเรามานั่นเองนะครับ ลืมแกไปหรือยังเนี่ย แต่แกกวนตีนนี่นะผมชอบ <laughs> character แก
この野営を束ねる僧に会えと言われたが、
ท่านมาสโกะบอกให้ตามหาพระผู้รับผิดชอบค่ายนี้
八郎が持っておった地図を読めるのだろうか。
เขาอาจเข้าใจแผนที่ที่ได้มาจากน้องชายของคนทรยศ โอเคตามหาพระ
酒井様、お達者でいらしたか。
ท่านซาไคดีใจจริงๆที่ได้เจออ๋อเนี่ยพระคนองค์นี้ครับ รับ quest ก่อนนะ
酒井様、
ท่านซาไค
政子様が菰田の浜の方へ馬でかけていきました。
ข้าว่าข้าเห็นหญิงมาซาโกะควบม้าไปทางชายหาดโคโมดะเจ้าคะ
足立殿とご子息が亡くなった地だ。
สามีท่านหญิงสิ้นใจที่นั่น
浜には猛虎がはびこっていると聞きます。
ได้ข่าวว่าพวกมองโกยังยึดหาดไว้อยู่เลยเป็นห่วงท่านหญิงจริง
政子様の身が心配です。
猛虎の身の方が心配だ。
ๆข้าเป็นห่วงว่าท่านหญิงอาจจะทำอะไรอีกฝ่ายมากกว่าแต่เจ้าพูดถูก
だがそうだな。助太刀に参ろう。
ข้าไม่ควรปล่อยท่านหญิงไว้โดยลำพัง อ่า มี quest ท่านหญิงอีกแล้วครับ แสดงว่า quest นี้เราจะไม่เจอท่านหญิงสินะเพราะท่านหญิงไปนู่นเลยอะ โคตรไกล โอเค ได้เดี๋ยวค่อยไปตามหาท่านหญิง อ้าวพระหาย อ้าว อ๋อ มีหลายองค์
あんなに早くいくつもの村を落とせたわけ。
โอเค
純真、
สวัสดีครับ
まさかお主とここで会うとはな。
ข้าน่าจะรู้ว่า
ご用件を伺いましょ
จะพบเจ้าได้ที่นี่มีเรื่องใดอาตมารับใช้หรือ
この地に詳しいか。
う。
เจ้ารู้จักพื้นที่แถวนี้ดีหรือเปล่า
野営のまとめ役ですので。
อาตมาเป็นผู้ตั้งค่ายนี้ขึ้นมา
この地図に心当たりは。
เจ้าพอจะบอกอะไรเกี่ยวกับแผนที่นี้ได้หรือไม่
うん。食料を届ける者に渡しているもの。
พวกเรามอบแผนที่แบบนี้ให้แก่ผู้ที่จะใช้เกวียนบรรทุกอาหารมีเครื่องหมายระบุว่าค่ายอยู่ที่ใดบ้างเพื่อไม่ให้ตกหล่น
流民の野営の場所を記してあります。もしやこれは血。
นั่นเลือดหรือ
すべてお主が束ねる野営。
เจ้าเห็นตรงไหนที่ไม่ใช่ค่ายผู้ลี้ภัยหรือเปล่า
有明では同胞が殺し合っていると聞きますが。
อาตมาได้ยินชาวบ้านลือกันว่าชาวเราฆ่าฟันกันเองที่อาริอาเกะ
無実の民が食い物にされ、
มีพวกคนทรยศข่มเหงผู้คนที่ไม่รู้อิโนเนพวกมันเข่นฆ่าผู้หญิงและเด็กเกลี้ยงตระกูลอาดาจิ
足立家の女子供も殺された。裏切り者を裁かねば。
เจ้าเองก็ช่วยให้ความยุติธรรมแก่พวกเขาได้ หลวงพ่อลังเลครับ
有明のかがり火台が記してあります。
แผนที่นี้ระบุตำแหน่งประภาคารในอาริอาเกะ
ここに野営はありませんが、噂では賊に乗っ取られているとか。
ที่นั่นไม่มีค่ายลี้ภัยแต่เคยได้ยินเขาว่ากันว่าถูกกองโจรยึดครอง
賊ならば
ไม่ใช่กองโจรขอรับ
良いのだがな。
แต่เป็นอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่า
政子様がいらっしゃった。
ท่านหญิงมาสโกะถึงมาถึงแล้วอาตมาว่าท่านหญิงต้องการจะพูดกับท่าน
お声をかけてあげてください。
อ้าวสรุปท่านหญิงอยู่ที่ชายหาดหรืออยู่ที่นี่เนี่ย งงไปหมดแล้วครับ
何か分かったか？
เจ้ารู้อะไรมาบ้างล่ะ
貞夫はかがり火台におるやもしれません。
หัวหน้าหมู่บ้านคุตะอาจอยู่ที่ประภาคารขอรับ
あれは足立家が有明のため建てた。
ตระกูลอาดาจิสร้างมันให้อาริอาเกะ
恥すら知らぬ裏切り者め。
คนทรยศผู้นี้ช่างไร้ยางอาย
奴には手の者がおるゆえ、我らのことも知られましょう。
ซาดาโอะมีไพร่พลคุ้มกัน ต้องไหวตัวทันต่อการจู่โจมของเราแน่ดีข้าอยากให้มันมีเวลาหวาดกลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น
いいさ、迫る恐怖に震えながら私の到着を待つがいい。
行きましょう。
ไปกันเถอะฮะ ไปครับ โอ้ถึงเลยเหรอ คนทรยศ มาแล้ว quest นี้ ท่านหญิง ท่านจะไปกับข้าไหม ไป โอเค ลมจงนำทาง ทางนี้สินะ ได้เลย
貞夫はなぜ裏切りを。
ทำไมซาดาโอะถึงต้องทรยศท่านล่ะ
私が奴を咎めたからだ。
ข้ากล่าวโทษว่ามันยักยอกข้าวสาร
米を盗み飢えた民に売っておる。
ทำกำไรจากความอดอยากของชาวบ้าน
北で米が足りないゆえんでしょう。
ท่านว่ามันอยู่เบื้องหลังของการขาดแคลนข้าวที่คุตะข้าไม่เคยพิสูจน์ได้
証明はできぬ。村はひどいありさまだ。
แต่เรื่องราวร้ายแรงจนเสียเสียจนข้ารู้ว่ามัน
奴は何かを隠しておる。
悪人は隠し事がうまいものです。
ตั้งใจปกปิดบางอย่างคนชั่วถนัดเรื่องเก็บซ่อนเนื้อแท้ของตน อืม ก็คือ ปิดบัง ตัวตนนะครับ นี่เราต้องตามนี่ไปใช่ปะอ๋อนั่นไงประภาคารครับ
腰抜けは隠れておるか。
ด้านนอกมีคนเฝ้ายาม ไอ้ตาขาวนั่นซ่อนอยู่บนยอด
サダオ、
ป้าเอาอีกแล้วเหรอ
気を洗って待っておれ。
尋常に勝負。
โอ้ ย ถ้าป้าจัดผมก็ต้องจัดนั่นแหละ นั่นแน่ตะโกนหลอก เฮ้ยมาสิครับ มีตะโกนหลอก นี่แน่ โอ้ย เดี๋ยว เอาไอ้นี่ก่อนเออ เฮ้ยผมต้องใช้ ระเบิด ระเบิดระเบิดโอเค เอากดผิด โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยลืมฮิว เดี๋ยว กดสวรรค์ลงทันเฉย โอ้โหอย่างเยอะ นี่แน่ โอ้โห ตายเรียบ อย่างคุ้ม ดอกนี้ เอาสิ อะไรเล่าอืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว มาสิครับก็มาดิครับมาดิครับ เอาสิ เฮ้ยจริงๆมันเยอะมากเลยนะโดนระเบิดไปครับ ถือว่าช็อตนี้คุ้มมาก เย็บยั้งความเจ็บปวด เฮ้ยมันมีมาข้างหลังเดี๋ยว นั่นแน่นั่นแน่ ทาวาลี เอาไหมล่ะครับ ผมได้อีกนะผมบอกเลย ยังไงอะครับ มาอีกไหมครับไม่มี โอเค ท่านหญิงเข้ามาแล้ว เฮ้ย เก็บแป๊บ เฮ้ย เจ้าข้าทั้งฮินะทั้งน้องชายข้า เจ้าเป็นต้นเหตุให้พวกเขาต้องตายเจ้าน่าจะตายไปพร้อมกับครอบครัวของเจ้าหากเป็นเช่นนั้นก็ดีสิ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเอาเอาจิน นายไม่กระโดดสิ โอ้ยกูขึ้นลำบากลำบนโอเคเอ้า ทำไมมันกระโดดนะครับ ผมขึ้นผิดฝั่งเหรอ ขึ้นฝั่งนี้เหรอ ไม่อะขึ้นไม่ได้ โอ้ยขึ้นยากเหลือเกิน โอเค เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ป้าเก็บหมดแล้วเหรอ โห ท่านหญิงรอข้าด้วย ไอ้บัดซบ
殺したのですか。
ท่านฆ่าซาดาโอะแล้วงั้นหรือ
政子殿。
ท่านหญิงมาซาโกะ
奴は私の慕う者をすべて殺した。
มันร่วมฆ่าทุกคนที่ข้ารัก
なぜだ。
แล้วเพื่ออะไรล่ะ
くだらぬ復讐のためだとでも言うの。
เพื่อสนองความเกลียดชังน่าสมเพชของมันงั้นหรือ
菰田の浜で死ねなかったこと、
ตอนที่พวกซามูไรพ่ายแพ้ให้มองโก
私も悔やんでおります。
ข้าเคยอยากตายไปพร้อมกับพวกเขาด้วย
勝ち目のない戦に自ら身を投じたのは、
ข้ากระโจนสู่การต่อสู้ที่ข้ารู้ว่าไม่มีทางชนะ
それが
ข้าคิดว่ามัน ง่ายกว่า
たやすかったから。
ではなぜまだ生きておる。
แล้วเจ้ารอดมาได้อย่างไรกันล่ะ
守るべき民が
ข้านึกขึ้นได้ว่ามีคนที่ข้าต้องปกป้อง
おるからです。そして撃つべき仇。
และมีคนที่ข้า ที่ตายและมีคนตายที่ข้าต้องแก้แค้นให้
サダオが死んだ今、
เมื่อซาดาโอะตาย
黒幕は私が生きていて探しておる。
ใครก็ตามที่เป็นตัวการจะรู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่
耳にするだろう。
และออกตามล่าข้า
恐怖に震えて、
มันจะเริ่มลนลาน
いつか尻尾を出す。
และทำพลาด
ご無理は禁物です。
ระวังตัวด้วยนะท่านมาซาโอะ
お主もな。
เจ้าก็ด้วยเหมือนกันนะ
今さら後には引けぬぞ。
ตอนนี้เจ้ามาพัวพันกับเรื่องนี้แล้ว ท่านมาซาโกะนะครับไม่ใช่มาซาโอะ
他の裏切り者も見つけましょう。
เราจะตามหาคนทรยศรายอื่น
その前に叔父上を助けねば。
แต่ก่อนอื่นต้องไปช่วยท่านลุงข้าก่อน
では金田の村で待っておる。
ข้าจะไปพบเจ้าที่ไร่บ้านคาเนดะ จบครับว้าว เย่คนทรยศ ได้ติ่งเอ้ยผมยังไม่ได้อัพ skill เลยอะ เครื่องรางอำมหิต ไหน เครื่องรางอำมหิต ยังไม่สีทองนะผมไม่ใส่หรอกตอนนี้ผมบอกเลย โอเคครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ สำหรับ อี พี นี้ เฮ้ยได้ชุดด้วยอ่ะ ได้ชุดด้วย เย้ สีส้ม ดูหน่อย ว้าว สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับ <laughs> การรับชมใน อี พี นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้ว ไปเลยครับ